สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ปรากฏการณ์แห่งการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สองเขตนั้นระหว่างเขตชุมพรนะครับท่านผู้ชมกับพื้นที่เขตสงขลานั้นตอนนี้ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้นั้นเอปารีณาก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยแต่ก็ลบโพสต์ทิ้งไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องชี้แจงก่อนตรงนี้โดยเมื่อวานการเลือกตั้งซ่อมระหว่างที่สงขลานะครับแล้วก็ที่ชุมพรนั้นประชาธิปัตย์นำนะครับท่านผู้ชมมาวินอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่มาวินที่ว่านี้ไม่ใช่ว่าอะไรสักอย่างมันไปเข้าอยู่ในวินนะไม่มีนะยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแล้วก็ตอนนี้ได้มีการออกมาปั่นนะครับท่านผู้ชมโดยก็มีการที่บอกว่าเนี่ยนะเนี่ยธรรมนัสเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับพวกที่แพ้ชวนตีอะไรหรือเปล่านี่นะครับท่านผู้ชมปมที่มาบอกว่าไม่เคยคิดเห็นว่าจะมีการซื้อเสียงอะไรเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะเอามาแถลงอีกทีจนส่งผลทำให้พลังประชารัฐแพ้เพราะธรรมนัสหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ที่แน่ใจครับท่านปารีณาตอนนี้อาจที่คารากสังแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหลังจากที่ลงไปหาเสียงนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นธรรมนัสหรือเป็นพลเอกประวิตรนะเนี่ยบอกปารีณามึงกลับไปซะไม่ต้องขึ้นนะครับท่านผู้ชมเวทีนั้นแต่เอปารีณาก็ขึ้นนะครับแล้วก็ไปตะโกนโวกเวกโวยวายนะเนี่ยเออชอบกันไหมจ้าอะไรต่างๆนานาชาวบ้านก็นั่งเงียบนะครับท่านผู้ชมต่างคนต่างส่องมือถือนะครับก็ไม่รู้อีแหลงผือดีอาจจะเป็นผลพวงซึ่งทำให้แพ้การเลือกตั้งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้แน่ใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อวานนั้นผลการเลือกตั้งออกมาเอปารีณาผู้ top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นั้นว่าจะหลุดพ้นจากการเป็นสสอย่างเป็นทางการหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่เอลบโพสต์ครับท่านก่อนที่จะโพสต์ใหม่นะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจประชาธิปัตย์แสดงความยินดีนั่นเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมันยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันใหม่โดยปารีณาโผล่หัวกระบาลออกโลงแซะแต่โลงที่ว่านี้ไม่ใช่เทพนมโลงจำปาหรือสุริยานะครับท่านผู้ชมหีบศพยังไม่เข้าโดยเอเซแรงเฉลยเหตุประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตเพราะซื้อเก่งกว่าส่วนมึงซื้อไม่เก่งนะเหรอไม่มีโอ้ยเพราะซื้อเก่งกว่าแล้วก็ไม่นานลบก่อนกลับลำนะครับท่านผู้ชมแต่กลับลำที่ว่านี้ไม่ใช่ว่ากลับลำเรือนะแต่ว่ากลับไปเลยอ่ะขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเอเซแรงเออแซะแรงเฉลยเหตุที่ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตในพื้นที่ชายแดนภาคไอ้พื้นที่ภาคใต้นี้เพราะว่าซื้อเก่งกว่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่นานก็ลบโพสต์แล้วว่ามึงจะลบทำไมเอ๋ไม่ใช่เพราะซื้อเก่งกว่าแล้วก็ไม่นานก็ลบโพสต์ไปนะครับท่านผู้ชมก่อนกับลังโพสต์แสดงความยินดีก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมในกรณีที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยประชาธิปัตย์นั้นก็ชนะอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยทั้งสองเขตเลยส่วนพรรคก้าวไกลนั้นก็รู้สึกว่าจะได้มา ห้าพัน กว่าคะแนนนะครับท่านผู้ชมที่จังหวัดสงขลานั้นส่วนที่ชุมพรนี้ตอนนี้ยังไม่แน่ใจแต่อันนี้แน่ใจแล้วเว้ยโดยเรื่องที่ชนะหรือแพ้อะไรนี้นะครับท่านผู้ชมเอปารีณาก็ได้โพสต์ข้อความเฉลยเหตุผลที่พรรคประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตคือซื้อเก่งกว่า แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าซื้ออะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านทั้งหลายแล้วก็ตัวผมเองนี่อ่านแบบนี้กูก็รู้แล้วครับท่านโดยเหตุชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตคือซื้อเก่งกว่าซื้ออะไรของมันวะซื้อเก่งกว่าค่ะเออแล้วก็พร้อมติดแฮชแท็กการเมืองไทยแล้วก็ทิปประชาธิปไตย หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะต้องส่งเอปารีณานั้นไปเรียนภาษาไทยวันละคำสองคำหรือว่าครึ่งคำก็ยังดีนะเนี่ยโดยแฮชแท็กประชาธิปไตย หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชมบาทไทยนี้แต่ว่าเขียนเป็นบอใบไม้สระอาและสะกดด้วยดอเด็กแทนที่จะเป็นทอทหารนะครับท่านผู้ชมก็เป็น signature ของอีเออย่างไม่หยุดยั้งครับท่านก็ผู้สื่อข่าวรายงานหลังจากนั้นไม่นานนะครับท่านผู้ชมโพสต์ได้ไม่ได้นานเท่าไหร่เลยเอปารีณาก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวนั่นเนี่ยพร้อมเขียนใหม่ว่า มึงอย่าเพิ่งตายไอ้ไม่ใช่พร้อมเขียนใหม่ว่าขอแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์ชุมพรสงขลาด้วยข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติผมเป็นเพื่อนของเธอนี่นั้นกูจะไว้ใจได้ไหมวะเนี่ยเมื่อวานด่านะครับท่านผู้ชมเมื่อเช้าแซะแล้วก็ตอนนี้ลบโพสต์แล้วก็มาแสดงความยินดีนั้นก็ไม่รู้อีแหลงผืนนะครับท่านผู้ชม let it be ครับมันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่ประชาธิปัตย์ชนะนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าน้อมนำของสิ่งที่ธรรมนัสเคยบอกหรือเปล่านะเนี่ยให้ไปเลือกคนรวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งนั้นจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกลงโวชนะเลือกตั้งซ่อมไม่มีโกงแล้วก็ปัดตอบความสัมพันธ์พรรคร่วมหลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะไปสัมพันธ์หรือจะไปสัมผัสอะไรนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคนี้นั้นนะเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาในการหาเสียงนี่ก็บอกว่าไม่เอาประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายทำไมทำมาก็กลับลำสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหลายคนก็ถามมาว่าจริงไหมผมก็บอกว่าจริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เป็นการด้อยค่านะเว้ยเฮ้ยแมงสาบฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มแล้วมึงก็อย่าเพิ่งเดี้ยงอย่างเด็ดขาดเลยเว้ยฟังข่าวตอนก็ต้องน่าติดตามนะครับท่านผู้ชมหรือจะไม่น่าติดตามนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้แน่ใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้นั้นบรรดานักเรียนทั้งหลายแหล่นั้นบางคนก็ได้ work from home บางคนก็ไม่ได้ work from home อะไรต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ประยุทธ์แม่มึงเอ้ยภาษาอังกฤษพูดได้หรือไม่ไม่แน่ใจว่าแต่ออกมาห่วงเด็กรุ่นใหม่เรียนไม่ทันจบก็มีหนี้โอ้ยหวีก็เพราะมึงไงไอ้ไม่ใช่โอ้ยแม่มึงเอ้ยกูจะไปอ่านเป็นเพลงแหล่แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ห่วงเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่แห่ตะโกนไอเฮียทูไอไม่มีก็เป็นสิ่งที่ประยุทธ์ออกมาบอกว่าห่วงเด็กรุ่นใหม่เรียนไม่ทันจบก็มีหนี้จบมามีหนี้ติดตัวชีวิตพัฒนาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยพัฒนาอาจจะได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีประยุทธ์อยู่นี่อาจจะพัฒนาได้แต่ว่ายากหรือไม่ได้ไม่มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมก็โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยชีวิตกูเปิดมาวันนี้ก็ไปวันหวยออกด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดถูกหวยนั้นก็โอสนับสนุนรายการมาด้วยมันก็ต้องถูกอยู่แล้วครับท่านไม่ถูกกินก็ถูกได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องเปลี่ยนข่าวไปดีกว่าแม่มึงมีปัญญาห่วงเด็กรุ่นใหม่เรียนไม่ทันจบก็มีหนี้จบมาหนี้ติดตัวชีวิตพัฒนาไม่ได้ย้ำไม่ได้ง่ายนักเออสำหรับการเติบโตที่จะมีมามีความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะย้อนถึงเรื่องราวของตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ยบอกไม่ง่ายนะสำหรับที่จะเติบโตมามีความสำเร็จนี้นะเนี่ยเออแต่ที่สำเร็จแล้วนั้นรัฐประหารสำเร็จเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็สิ่งที่ประยุทธ์ทำสำเร็จครับท่านก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมตัวเองยังเอาตัวรอดได้ยากเย็นเลยหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจว่าแต่นี่อย่าเห็นแก่ตัวโอ้ยตูมึงออกไปซะ ไม่มีอ๋อยังไม่มีอย่าเห็นแก่ตัวอันนี้มีประยุทธ์ฟาดแรงอ้างน้ำมันแพงขยับราคาสินค้าเหมือนขึ้นค่าแรงนะครับท่านผู้ชมก็โชว์เดอโชว์ด่าไม่อยู่จังกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อชั่วนาตาปีแต่ว่ายังไม่นานเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมได้ไปบวกลบคูณหารกับเด็กที่เก่งคณิตศาสตร์ก็นึกว่าจะไม่ปล่อยไก่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เพื่อนบ้านเนี่ยเนี่ยบอกอันนี้ไม่ปล่อยไก่แล้วน้องนัทถามปล่อยอะไรพี่มันน่าจะเหมือนกับอะไรสักอย่างที่มันลักษณะคล้ายๆวัวนะครับท่านผู้ชมชาวนาก็ชอบใช้ไถนาแทนคูโบต้านั้นก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรและดิดบีข้ามแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนธรรมนัสตอนนี้ก็ได้ออกมาโวยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเตรียมตัวไม่ดีแล้วก็โวยด้วยสำหรับธรรมนัสไม่เคยเห็นการเลือกตั้งที่โกงแบบนี้มาก่อนลั่นเลือกตั้งซ่อมชุมพรยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมโดยธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านเผยหลังเลือกตั้งซ่อมชุมพรแล้วก็สงขลาไม่เป็นทางการแพ้รับเตรียมตัวไม่ดีเออแต่ไม่จบหลังคู่แข่งทุจริตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรซื้อเสียงเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงพรรคไหนนะเนี่ยเออแต่ว่าเออเข้าตัวหรือเปล่าไม่มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกูอ่านไปอ่านมาก็จะโดนแบบ อี เอ อีกหรือไม่นั้นก็อย่าเพิ่งโดนนะเว้ยเฮ้ยโดยนายราเมศวังเวงฟังอยู่ก็ยิ้มได้เลยนะเนี่ยคุณราเมศเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะเข้าเรื่องที่ตอนนี้เอ๋ปารีณาอาจที่จะไปสงบสติอารมณ์ในที่ใดที่หนึ่งหรือเปล่านั้นที่ไม่ใช่ในสภานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นก็โดนไอ้นั้นไปแล้วชูคุณพยายามติดตามอย่างใกล้ชิดโดยนี้ประชาธิปัตย์จ่อฟ้องหมิ่นประมาทปารีณาไกรศพไอ้ไม่ใช่โอ้ยโทษเว้ยเฮ้ยปารีณาไกรคุปโพสต์ข้อหากล่าวหาซื้อเสียงเลือกตั้งซ่อมชุมพรสงขลานะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็มาจากกรุงเทพธุรกิจส่วนอันนี้โพสต์ทูเดย์ประชาธิปัตย์เตรียมดำเนินคดีปารีณาใส่ร้ายซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชมเฉลยเหตุผลเดียวประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อมสองเขตคือซื้อเสียงเก่งกว่าค่ะแล้วก็การเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาธิปไตยพันบาทแต่ไอ้บาทที่ว่านี้ตัวสะกดตัวหลังเสือกเป็นดอเด็กนะครับท่านผู้ชมที่มันที่จริงมันจะต้องเป็นทอทหารนะเนี่ยไทยบาทเอ้ยนี่มึงไปบาทแพ้เลยหอกไอ้ไม่มีก็ช่างมันไปก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเกิดชนะอย่างใดมึงอย่ามาใจกันเถิดเอ้ยมันก็ลวนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันจะลวนหรือจะไม่ลวนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆนั้นเออรอบนี้ธรรมนัสไม่ได้เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นแล้วว่าไม่แน่ใจแต่นายสุชาติชมกลิ่นครับท่านหรือว่าชมเก่งแล้วว่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ได้บอกว่าเนี่ยธรรมนัสว่าไงสุชาติชี้คำปราศัยปมคนรวยคนจนของธรรมนัสนี้ถูกปั่นทำแพ้การเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าตอนนี้สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐนั้นจะเข้าหมวดสู่พลังประชาเละหรือไม่นั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคซึ่งตอนนี้นั้นธรรมนัสพรหมเผ่าได้เป็นเลขาธิการพรรคอยู่นะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าเกิดสมมุติเป็นแบบทั่วไปปกตินั้นพรรคที่ได้เป็นรัฐบาลนี้แล้วก็ได้เป็นแกนนำการจัดตั้งนี้ทั้งที่แพ้การเลือกตั้งซึ่งก็คือพรรคพลังประชารัฐนะครับแพ้กับพรรคเพื่อไทยนั้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมตินะเนี่ยส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมตำแหน่งเลขาธิการพรรคนี้ส่วนมากก็จะได้ขึ้นเป็นบทหนึ่งหรือว่านั่งคุมกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปหลังจากที่ประยุทธ์ปลดธรรมนัสแล้วนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่สุชาติรับคำปราศัยธรรมนัสปมคนรวยคนจนถูกโยงปั่นวาทกรรมโค้งสุดท้ายลั่นทำดีที่สุดแล้วแจ้แค่นี้เหรออ๋อไม่มีลั่นทำดีที่สุดแล้วแพ้ต้องยอมรับแจงคะแนนตามเป้าเชื่อเลือกตั้งซ่อม ไม่ทำให้เกิดศึกในพรรคนะครับท่านผู้ชมก็พักไปก่อนครับท่านแม่มึงเอ้ยข่าวแบบนี้อ้าปากไปก็เมื่อยนะครับท่านผู้ชมรวมถึงมาเห็นข่าวประยุทธ์ประวิตรนี่ก็ไม่รู้อีแหลงผือครับท่านก็ประวิตรนั้นเนี่ยพูดจาจะช้าเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมนั่งรู้เนี่ยมันจะใช้แท็กเตอร์หรือว่ารถเครนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะขึ้นไปแบบจังเจ้านะครับเออสะบัดขาสองข้างแล้วก็ผูกสลิงนี้ก็ไม่มีก็ได้พูดจาอย่างฉะฉานอย่างเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายก็แพ้ธรรมนัสก็บอกว่าเตรียมตัวไม่ดีก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมจะไม่ติดตามก็ไม่ได้ส่วนตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยแต่ยังไม่มาผ่านบ้านผมนะครับทำสำหรับไปรถพุ่มพวงทหารนี้ก็ได้โดนประชาชนบางกลุ่มนั้นบอกว่าเนี่ยมาขายตัดราคาร้านค้าหรือเปล่านะโดยหมูทหารเฮ้ยใครวะประวิตรเหรออ๋อไม่ใช่อ๋อไอ้นี่มันเนื้อหมูทหารโว้ยไม่ใช่ประวิตรนะโดยประยุทธ์ไม่ได้สั่งทหารมาเองจัดรถพุ่มพวงขายหมูราคาถูกช่วยประชาชนกิโลละแปดสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชมก็โดยโดนประชาชนบางกลุ่มนั้นออกบอกมาว่าเออว่าอะไรวะตัดราคาชาวบ้านชาวช่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ no comment ครับท่านเพราะว่าไม่มีความเห็นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวขณะที่ตอนนี้นิพนธ์บุญญามณีแห่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเป็นสสที่อยู่ในเขตสงขลานี้แล้วก็ตอนนี้ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรองมาจากหน้าเอ่ออะไรวะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเออหนึ่งในสามปอนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้นิพนธ์โต้ธรรมนัสพรหมเผ่าเสมือนขี้แพ้ชวนตีนะเนี่ยหลังบอกไม่ไม่เคยเห็นการโกงเลือกตั้งแบบนี้แนะให้ระวังคำพูดครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ธรรมนัสกล่าวหาบอกว่าไม่เห็นการโกงการเลือกตั้งใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้โดยนิพนธ์ก็เปรียบเสมือนกับขี้แพ้แล้วชวนตีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยอุ้ยกูสะเทือนใจไหมวะก็ไม่สะเทือนใจนะครับท่านผู้ชมหลายคนนั้นบอกว่าสะใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยที่พรรคประชาธิปัตย์ชนะนะครับท่านผู้ชมหลายกระแสก็ออกมาแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมหักปากกาเซียนไปหลายด้ามเลยก็เป็นได้นะครับหลังจากที่ประชาชนทั้งหลายนั้นบางส่วนก็ออกมาบอกนะเนี่ยเนี่ยเออว่าน่าจะได้นะครับท่านผู้ชมแต่น่าจะได้ที่ว่านี้ไม่น่าจะได้รับความพ่ายแพ้สำหรับพลังประชารัฐสุดท้ายก็พ่ายแพ้ยับไม่หยุดยั้งครับท่านอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จากไทยรัฐนิพนธ์บุญญามณีแห่งพรรคประชาธิปัตย์นี้โต้ธรรมนัสซัดโกงเลือกตั้งแล้วก็ยันประชาธิปัตย์ยึดมั่นประชาธิปไตยทำตามกฎหมาย แต่ปีห้าเจ็ดเป่านกหวีดกลับไปเทือกนะพรรคมึงนะไม่มีนะอันนี้เติมให้ล้วนๆเลยนะท่านผู้ชมจากหัวจิตหัวใจเลยนะเนี่ยอันนี้อาจจะมองได้เป็นสองกลุ่มหรือเปล่าวะหรือว่าประชาชนคนใต้บางกลุ่มนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมพูดได้อย่างเป็นทางการเว้ยเฮ้ยเพราะว่ากูว่าคนใต้ครับท่านเนี่ยหรือว่าอาจจะภูมิใจในตัวไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมในการที่เป่านกหวีดอย่างช่วงนาตาปีหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแต่ก็ตอนนี้ได้มีสำนักข่าวนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเป็นข่าวลือนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแวบๆบำๆมาว่าไอ้พวกที่เคยไปเป่า นกหวีดเมื่อช่วงนาตาปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมปิดบ้านปิดเมืองล้มการเลือกตั้ง shutdown Bangkok ต่างๆนานานี้นะเนี่ยก็ได้ออกมาบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออคนใต้ยังสนับสนุนไอ้พวกม็อบนกหวีดอะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐถึงแพ้ไปอันนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือนะครับก็ไม่รู้ว่าข่าวปั่นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลือกกันได้ลงนี่ก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั่นก็ถามผมนะโดยน้องนัทคนใต้เหรอบอกใช่เคยเลือกประชาธิปัตย์ไหมบอกว่าเคยเลือกแต่เลือกที่ว่านี้เลือกจะไม่กานะครับแล้วก็กลับบ้านไปเลือกไทยรักไทยดีกว่าตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ข้ามแม่ไปก่อนดีกว่าครับท่านไม่รู้จะอ้าปากไปทำไมนะครับท่านผู้ชมตัวตอนนี้ชีวิตกูไม่น่าเจริญแล้วว่ะหลังจากที่เห็นหน้าประยุทธ์นี้ก็เหนื่อยพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมชีวิตไม่รู้ว่าจะความซวยความบ้าบ้าบอคอแตกมันจะเยื้องกายมาอีกหรือเปล่าแต่อันนี้เปิดมาเจอไอ้บาบูครับท่านนายธนกรหวังว่าสักวันคงชนะไอ้ไม่ใช่อ๋อนายธนกรนามสกุลวังบุญคงชนะนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าหวังว่าวันหนึ่งคงจะชนะนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหวังชนะไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมยังคงไว้อยู่เพราะว่าแพ้เลือกตั้งแต่อันนี้โฆษกรัฐบาลนายปาบูแนะหญิงหน่อยศึกษาข้อมูลก่อนโพสต์ยันเก็บค่าน้ำทำนาแค่ไอเดีย ยังไม่ได้เก็บจริงนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยแต่ละไอเดียของมันนี่ทำไมมันฝังกะโหลกฝังกะลายังไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์นั้นหลังจากที่ช่วงปีใหม่นั้นหายหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมอาจจะอยู่ในบ้านหลวงหรือเปล่าเนี่ยประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยก็ออกมาร้องเพลงปรบมือปรบมือนะครับท่านผู้ชมมันนะผมกำลังจะนอนแล้วอืมก็ปิดไฟก็เตรียมจะนอนนะ อะไรกันอีกวะเนี่ยเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ตะโกนออกไปวันทูทีไอ้เฮียทัวอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมในบ้านผมแต่ไอ้บ้านข้างๆเนี่ยมันเปิดผมก็จะลงไปห้ามเขาแต่ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมก็เออไอ้ไอ้เฮโทไอ้เฮโทอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มาแล้วจ้าหลังจากที่เอปารีณานะครับท่านผู้ชมตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาเลยครับท่านเพิ่งเปิดมาเจอหลังจากที่เอปารีณาบอกว่าเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่มันได้มาเนี่ยเพราะว่าซื้อเก่งกว่านะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งสสอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นไม่นานชุกุตยามวกโพสต์ครับท่านพร้อมกับแสดงความยินดีแต่ก็ดูเหมือนว่าจะช้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคประชาธิปัตย์เดือดหนักครับท่านเอาผิดเอปารีณาใส่ร้ายชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่าลั่นคงปกติเขาไม่ทำกันแสดงว่าอันนี้ไม่ปกติไงวะอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์เดือดเอาผิดเอ๋ปารีณาใส่ร้ายชนะเลือกตั้งเพราะซื้อเก่งกว่าลั่นอะไรวะ ลั่น คนปกติไม่ทำกันเออหรือว่ามันปกติไม่ปกติวะมันไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเออเห็นด้วยเว้ยเฮ้ยก็เตรียมเอาผิดถึงที่สุดสำหรับเอ๋ปารีณาทำประชาธิปัตย์เดือดนะครับท่านผู้ชมโพสต์ใส่ร้ายชนะเลือกตั้งซ่อมชุมพรสงขลาเพราะซื้อเก่งกว่าลั่นคนปกติเขาไม่ทำกันโหก็มันไม่ปกตินะไม่มีอ๋อปกติอ๋อไม่ใช่โอ้ยลั่นคนปกติเขาไม่ทำกันนะครับท่านผู้ชมส่วนคนผิดปกติจะทำกันหรือไม่นั้นไม่มีเขียนบอกในนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยการเลือกตั้งซ่อมสองเขตคือซื้อเก่งกว่าค่ะนะครับท่านผู้ชมโดยเอโพสต์ว่าเหตุผลเดียวประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งซ่อม เขตสองทั้งสองเขตอะไรของมันเนี่ยคือซื้อเก่งกว่าค่ะนั้นตนได้รับข้อความร้องเรียนจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เป็นจำนวนมากให้ดำเนินคดีกับเอ๋ปารีณาตนจึงข้อมูลรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายราเมศรัตนชเวงและส่งรายละเอียดให้กับอ๋อนายราเมศอีกทีไม่รู้ใครรวมนะครับท่านผู้ชมเพื่อพิจารณาดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับก็อาสดงลงไม่หยุดยั้งแล้วโดยส่วนตัวรู้สึกเห็นใจประชาชนที่มีผู้แทนจากพรรคพลังประชารัฐอย่างคุณปารีณาที่วันๆใช้เวลาไปกับการโพสต์ข้อความลงในสื่อออนไลน์โจมตีผู้อื่นอีกทั้งยังเป็นการกล่าวหาอย่างลอยๆโอ้ยมันละเว้ย แล้วก็อย่างไม่มีข้อมูลหลักฐานไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคมมีแต่สร้างความแตกแยกนะอีเอไอ้ไม่ใช่มีแต่สร้างความแตกแยกและไม่ว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งไหนๆไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็จะได้เห็นคุณอีเอไอ้ไม่ใช่ก็จะได้เห็นคุณปารีณาออกมาแสดงความเห็นโจมตีผู้อื่นแล้วชูตนเองเหมือนกับว่าเป็นพวกเหนือคนอื่นนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกันนะเนี่ยก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ซัดกันอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็ปรากฏภาพเอปารีณาตอนที่ไปที่ศาลนะครับท่านผู้ชมแถวสนามหลวงศาลฎีกาอะไรต่างๆขนาดนั้นนะเนี่ยแล้วก็โดนให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นั้นนี่เอมองบนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะมองล่างมองข้างมองขวาบ้างหรือไม่นั้นไม่ได้มีในข่าวครับท่านก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่นี้ต้องแถลงเล็กน้อยถึงปานกลางโดยธรรมนัสแย้มเลือกตั้งยังไม่จบแล้วก็ตะลึงธุรกิจเอ้ไม่ใช่ทุจริตโอ้ยกันนะ ทุจริตกันเยอะมากไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมอยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านทั้งหลายนั้นคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะเนี่ยแต่มันเป็นอย่างไรก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันคือแป้งหรือเปล่าก็ไม่มีอีกนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าเหตุการณ์การเลือกตั้งภาคใต้นั้นหักปากกาเซียนหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ธรรมนัสพรหมเผ่าได้ออกมาบอกว่าเนี่ยให้ช่วยเลือกกันคนรวยๆนั้นเนี่ยจะได้มีอะไรไป ไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพูดมากก็ผิดไปอีกก็ส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์โดยนิพนธ์บุญญามณีก็ได้ออกมาบอกธรรมนัสว่าอย่าทำตัวแบบขี้แพ้ชวนตีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นสะใจอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน